สวัสดีค่ะ ข่าวดีสำหรับนักสะสมสแตมป์ทุกท่านนะคะ เรามีสแตมป์ทั่วโลกมานำเสนอค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้เจอกันอีกค่ะ วันนี้เราจะมาดูสแตมป์พระรูปของรัชกาลที่เก้ากันนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดสยามค่ะ ดวงแรกนี้ราคาห้าสตางค์นะคะ เป็นสแตมป์เก่านะคะ เป็นสแตมป์เก่าที่ใช้แล้วค่ะ ดวงแรกนี้ราคาห้าสตางค์นะคะ สแตมป์เก่านะคะ สีแดงนี้ราคาสิบสตางค์ ยี่สิบสตางค์ ห้าสิบสตางค์ หนึ่งบาท สองบาท สามบาท ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท อันนี้คือ เซตนะคะ ดวงละยี่สิบบาทนี้ ของใหม่นี่เขาขายกันอยู่ที่เกือบหมื่นนะคะ ดวงหนึ่ง ที่ใช้แล้วนี่ก็สองร้อยกว่าบาท สำหรับไอ้สแตมป์ดวงละยี่สิบบาทนะคะ ที่เอามาให้ชมวันนี้มีมีสแตมป์เก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ใช่สแตมป์ใหม่นะคะ สแตมป์ที่ใช้แล้วค่ะ ยายตุ้ยก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ สวยมากค่ะ ให้ชมใกล้ๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ จากราคา ยี่สิบ สตางค์นะคะ เปลี่ยนเป็น ห้า สตางค์ค่ะ คือดวงนี้ค่ะ เปลี่ยนเป็น ห้า สตางค์นะคะ แล้วนี่อีกดวงหนึ่งก็เปลี่ยนเป็น สิบ สตางค์ค่ะ ราคา ยี่สิบ สตางค์นะคะ สวยมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดชมสแตมป์สวยๆ จะเอามาให้ชมครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ